เจ็ดสัญญาณนี้ที่บ่งบอกว่าลูกน้อยของเราฟันกำลังจะขึ้นนั่นเองค่ะ ส่วนใหญ่ฟันของเด็กนะคะ ก็จะเริ่มขึ้นซี่แรกนะคะ ก็อายุประมาณสัก สี่ถึงหก เดือนขึ้นไปนะคะ แล้วแต่กรรมพันธุ์นะคะ ว่าฟันจะขึ้นเร็วหรือขึ้นช้า ถ้าเด็กอายุ สิบแปด เดือนแล้ว หรือว่า หนึ่ง ปีครึ่งแล้ว ฟันยังไม่ขึ้นสักซี่เดียวนี่ แนะนำว่าปรึกษาทันตแพทย์นะคะ คุณแม่สำ- สำหรับสัญญาณนะคะ ที่จะดูว่าฟันของลูกกำลังจะขึ้นหรือเปล่า แล้วลูกอยู่ในช่วงวัยประมาณ หก เดือน อาจจะบวกลบนะคะ อาจจะเร็วหรือช้ากว่านี้ก็ได้ ถ้าลูกมีสัญญาณเหล่านี้ ให้คุณแม่สงสัยว่าฟันของลูกกำลังจะขึ้นนั่นเองค่ะ สัญญาณแรกเลยนะคะ ก็คือลูกจะมีการหงุดหงิดงอแงร้องไห้มากขึ้น โดยเฉพาะในช่วงกลางคืนนะ ตื่นมาร้องโดยไม่มีสาเหตุ นอนหลับไม่สนิทเหมือนแต่ก่อน หลับหลับตื่นตื่น นี่ก็คือให้คุณแม่คิดว่า เอ๊ะ ฟันของลูกกำลังจะขึ้นหรือเปล่านะคะ สัญญาณที่สองนะคะ ก็คือจะมีน้ำลายไหลยืดบ่อยมากๆเลยนะคะ แทบจะตลอดเวลาต้องเช็ดกันอยู่เรื่อยๆ อันนี้ก็แสดงว่าลูกอาจจะมีการเจ็บ บริเวณเหงือกนะ คันเหงือกทำให้น้ำลายไหลยืดนั่นเองค่ะ สัญญาณที่สามนะคะ ก็คือลูกมีอาการอยากกัดทุกอย่าง แต่ก่อนดื่มนมแม่หรือนมขวดไม่เคยกัดเลย พออายุ ห้าหก เดือนเข้ามาอ่ะกัดหัวนมของคุณแม่ กัดจุกนมนะ อันนี้ก็อาจจะเป็นสัญญาณที่เขามีการคันเหงือก ฟันกำลังจะขึ้นนั่นเองค่ะ แล้วก็สัญญาณที่สี่นะคะ ก็คือลูกมีการแก้มแดงๆ อ่า อันนี้ก็อาจจะเป็นสัญญาณของลูกฟันกำลังจะขึ้นได้นะคะ สัญญาณที่ห้าค่ะ ก็คือลูกอาจจะมีไข้ตัวรุมๆ ส่งผลทำให้แก้มแดง ผิวดูแดงๆ เปล่งๆ นะ ถ้าวัดไข้ดูเนี่ย ไข้ก็จะไม่สูงมากนะคะ ส่วนใหญ่วัดอุณหภูมิก็อยู่ประมาณน้อยกว่า สามสิบแปด องศาเซลเซียสนะคะ ไม่ต้องกลัวว่าฟันลูกจะขึ้นแล้วไข้สูงมีอาการชักไม่ขนาดนั้น ส่วนใหญ่จะเป็นแก้มแดงตัวแดงๆตัวรุมๆนะคะ วัดไข้ก็จะพบว่ามีไข้ต่ำๆนั่นเองค่ะ สัญญาณที่หกนะคะ ก็คือเหงือกของลูกจะบวมแล้วก็แดงค่ะ คุณแม่ลองดูนะคะ ถ้างอแงหงุดหงิดอยากกัดนั่นกัดนี่ ลองใช้มือของเรานะคะ ล้างมือสะอาดสัมผัสดูเหงือกของลูก จะรู้ว่าเหงือกของลูกเนี่ยดูบวมๆเกิดขึ้นนั่นเองค่ะ แล้วก็สัญญาณที่เจ็ดนะคะ เด็กบางคนก็อาจจะอยากดูดนมอยากกัดนมอ่ามากขึ้น แต่เด็กบางคนนะคะ อาจจะส่งผลให้เขาเจ็บเหงือกคันเหงือก เจ็บปาก อาจจะทำให้ดื่มนมลดลงจากการที่ดื่มนมโดยปกติเท่านั้นเท่านี้ เอ๊ะ แต่พอ ห้าหก เดือนขึ้นมา ทำไมลูกของเราดื่มนม นมลดลงโดยที่ไม่ทราบสาเหตุ อันนี้ก็แสดงว่าเขามีการเจ็บปาก เจ็บเหงือก คันเหงือก ทำให้ไม่อยากที่จะดื่มนมนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้น เจ็ด อาการนี้เป็นสัญญาณที่จะบ่งบอกว่าลูกของเราจะมีฟันขึ้นซี่แรกนะคะ ให้คุณแม่สังเกต ถ้าเด็กอายุประมาณ หก เดือน ถ้ามีการเหล่านี้ก็ให้นึกถึงการขึ้นของฟันลูกนั่นเองค่ะ